ดวงเมืองประเทศอินโดนีเซียในปี 2569 ทำนายด้วยไพ่คำสาปวรมันค่ะ มาดูกันนะคะ โอมสุริยวรมันเทวนัง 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 ขอให้ข้าพเจ้าเปิดไพ่ครั้งนี้ได้แม่นยำมากๆด้วยเถิด ดวงของประเทศอินโดนีเซียในปี 2569 นะคะ ทำนายด้วยไพ่คำสาปวรมันตนุค่ะ ขึ้นไพ่6ดาบนะคะ จะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ จะต้องแก้ปัญหา แต่มีแนวโน้มว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างมากนะคะ มาดูการเงินค่ะ ไพ่พระแม่ธรณีนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระแม่ธรณีเนี่ยช่วย ประเทศอินโดนีเซียเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีภัยธรรมชาติอะไรที่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย แล้วประชาชนเดือดร้อนนะคะ แล้วพระแม่ธรณีก็จะเยียวยาผู้คนเหล่านั้นได้นะคะ ต่อมาค่ะสหัชชะเพื่อนบ้านนะมิตรประเทศ ขึ้นเก้าไม้เท้านะคะ เพื่อนบ้านนี่มีเรื่องกันเยอะแยะ อีรุงตุงนางไปหมดข้ามไปข้ามมานะคะ รุงรังไปหมดเลยนะคะ ทั่ว รอบๆนอกเลยนะคะ พันธุบ้านญาติแผ่นดินนะคะ ขึ้นฤาษีนะคะ แผ่นดินเนี่ยโดยรวมก็มีความสุขสงบดี เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีผู้ที่มีวิชาอาคมนะคะทำพิธีสะกดเอาไว้ไม่ให้มีเรื่องที่ร้ายแรงมากจนเกินไปนะคะ มาดูปุตตะบริวารค่ะ บริวารขึ้นหนึ่งไม้เท้านะคะ บริวารของประเทศอินโดนีเซียคือประชาชนเนี่ยจะได้อะไรใหม่ๆ จะมีโครงการใหม่ๆ มาให้บริวารนะคะ อริศัตรูของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ขึ้นไพ่ Love of Dad นะคะ ก็คือศัตรูของประเทศอินโดนีเซียเนี่ย มีความสุขแฮปปี้ดีนะคะ ไม่รู้ประเทศใดนะ แต่ใบนี้มันขึ้นตรงกัมพูชาค่ะ เป็นคนที่มาช่วยฮุนเซนน่ะ อริศัตรูของอินโดนีเซียน่าจะเป็นกัมพูชานะคะ ปัตตานินะคะ คู่ครองหุ้นส่วนคนรักการแต่งงาน ไพ่6ถ้วยนะคะ ปีนี้เรื่องราวความรักของประชาชนของอินโดนีเซียก็สุขสงบดีนะคะ มีคนแต่งงานเยอะนะ มีคนที่มี คู่ครองแล้วก็สละโสดเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มรณะนะคะ ความตายการเจ็บไข้ได้ป่วย ไพ่2ดาบนะคะ มีคนเจ็บคนป่วย คนลาโลกเยอะนะคะ ในปีนี้ของอินโดนีเซียค่ะ สุภาชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ Prince นะคะ Prince ก็คือ จะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ คนนี้เหมือนกับคนที่ไปช่วยฮุนเซนเหมือนกันนะคะ มี2ใบนะที่ไปช่วยฮุนเซนในดวงกัมพูชามีใบเมื่อกี้กับใบเนี้ย เหมือนจะมีเรื่องราวชื่อเสียงอะไรที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาอยู่นะคะ มันจะมีอริใบหนึ่งและสุภะใบหนึ่งอ่ะ เป็นทั้งในแง่ดีและไม่ดีนะคะ มาดูกรรมะของอินโดนีเซียค่ะ เนี่ยขึ้นไพ่ฮุนเซนแบกไม้เท้านะคะ อาจจะต้องมีภาระอะไรบางอย่างจะไปช่วยกัมพูชานะคะ มีความเกี่ยวข้องกับกัมพูชาเหมือนกับว่าได้งานหรือได้ภาระอะไรบางอย่างมาจากกัมพูชานะคะ หรือรับกรรมอะไรบางอย่างมาจากเขาอะค่ะ ลาภะเพื่อนสนิทค่ะ โชคลาภ ขึ้นไพ่2ถ้วยนะคะ ก็คือเรื่องมิตรประเทศต่างๆ ในปีนี้เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะคะ ที่มาช่วยเหลือนะคะ มีเยอะแยะเลยที่มาช่วยเหลือ ก็บางทีอาจจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะ มากจนเกินที่เขาจะรับไหวด้วยซ้ำ มีมิตรประเทศดีกับเขาเยอะนะ วินาศอะความเสียหายนะคะ ขึ้นไพ่4ดาบนะคะ ปีนี้ประเทศอินโดนีเซียต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจะก่อความเสียหายให้นะคะ เพราะว่า4ดาบเป็นไพ่การเจ็บป่วยนะคะ ก็มาดูนะคะว่าจะตรงหรือเปล่านะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ